zaiross ในปี 2021 ก็ยังเป็น unit อีกตัวหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่ แล้วก็เป็น unit ที่ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67%เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoner Cast นะครับ นี่ครับผมก็ zaiross นะ เป็น unit ตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่า เฮ้ย ถ้าใครได้มาเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมาก ก็คือมันจะมีโจทย์หนึ่งที่ผมมานั่งคิดดูด้วย zaiross เนี่ยจริงๆแล้วใน RTA นะซีซั่นปัจจุบันเนี่ย เราจะเจอแบบลูลูแพนด้าคานาวหรือว่าเอ็มไบซันไฟใช่ไหมค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียว มันก็จะเป็น unit ที่มันต้องใช้ cooldown ในระดับหนึ่งเอ๊ะทำไมเราไม่ทำลาย cooldown มันทิ้งไปเลย แล้วก็แบบทำให้เกมเรามันง่ายขึ้นล่ะอะไรเงี้ย ซึ่ง zaiross ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้อย่างหนึ่งนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น monster ที่แบบใช้ได้แบบ universal เลยนะ แบบคือมันใช้แบบได้หลากหลายคอนเทนต์มาก PVE ก็ใช้ได้ Arena ก็ใช้ได้ ปีนหอก็ใช้ได้ ใน RTA เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า แบบในความคิดของผมมาที่มันน่าจะ work อะมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจช่วงนี้กันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับกิจกรรมที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีทางของช่องหลักนะครับผมก็จะมีกิจกรรมท้าดวลนะครับผม Summoners War นะก็จะมีคุณ KK นะครับมีน้องอาร์มนะครับผมแล้วก็มี PF2 Love กับแอดกล้องนะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับส่วนกิจกรรมในช่วงนี้นะครับผมก็มีนี่มี Siege Tournament Prediction Event นะครับผมโอ้โห ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็คือว่าถ้าเป็นของเอเชียก็จะเห็นเซตกิลไทยที่เป็นที่รู้จักกันหลายๆหลาย ๆ เจ้าเลยนะครับ แต่พอดีผมอยู่ global นะตอนนี้กิลผมเข้าสู่รอบ 2 แล้วนะครับผม Absolute Boy นะโอ้โหดีใจมากครับตอนนี้ก็ได้คอสเงือกกันมาเรียบร้อยแล้วโหแบบแต่ว่าก็ทำงานกันหนักมากจริงๆนะทุกคนก็อยู่กันคือผมก็ ด้วยความที่ฝั่ง global เนี่ยก็จะเวลา time zone ก็จะ base บนฝั่งสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับผมก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 5มานั่ง guild war อะไรอย่างนี้เลยนะ อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ครับผมมีกิจกรรม Rune and Artifact นะครับก็อย่าลืมมาทำกันนะ กิจกรรมนี้ก็เป็นการสะสมแต้มนะครับ แล้วก็นี่แลกรางวัลได้มากมายเลยนะ ก็กิจกรรมนี้ควรต้องทำนะ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้ทุกๆวันเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะ ได้ Artifact แล้วก็ได้ rune ที่มีคุณภาพ 6 ดาวเลยนะครับ โชคดีก็จะได้สีส้มด้วยนะครับสะสมแต้มนะครับผมก็จะสามารถมาแลกเจ้า scroll โอ้โห แสงมืดนี่ได้เลยนะครับ ก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงกิจกรรมที่น่าสนใจนะ แล้วก็มีSWC Preliminary นะครับผมก็จะเป็นการทายผลนะครับผมของการแข่งขัน ซึ่งตอนนี้ก็ของฝั่ง APAC เนี่ยน่าจะ ทั้งฝั่ง APAC ยุโรปอเมริกาเนี่ยจะได้ตัวแทนในการแข่งรอบ Regional ครับแล้ว ก็อย่าลืมไปรับรางวัลกันนะครับทายผลไปแล้วก็ไปรับรางวัลด้วยนะ เอาละเดี๋ยวเรากลับมาที่ zaiross กันนะครับ zaiross เนี่ยมันเป็น monster ที่มัน universal มาก ๆ เลยนะครับ นี่ zaiross นะครับผม ถ้าเราดูที่ stat พื้นฐานของ zaiross นะครับผมนะเลเวล40เนี่ยมันเป็น monster สาย Attack นะครับ HP อยู่ที่ 9,700 นะ ก็เป็นตัวที่ HP ค่อนข้างต่ำแต่ว่าตัวนี้มันเป็น Opener หรือตัวเปิดก่อนอยู่แล้ว ซึ่งก็ทำให้มันแบบสามารถทำเกมรุกได้อย่างเกรี้ยวกราดทีเดียวนะครับ Attack อยู่ที่ 911 นะครับผมก็ถือว่าสูงมากทีเดียวนะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ skill ของมันที่มี Base Attack ที่ค่อนข้างมากด้วยนะครับDefense ต่ำอยู่แล้วนะครับ speed ต่ำมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ zaiross เนี่ยจะต้องมีตัวที่คอยดึงมันขึ้นมาเพื่อโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็อาจต้องใช้ rune ในปริมาณหนึ่งเพื่อเพิ่ม speed ให้มันสามารถที่จะเล่นกับทีมได้นะครับ เอาละครับ skill ของมันนะครับผม Fiery Breath นะครับ เริ่มจาก skill highlight ก่อน ท่านี้เป็นท่าที่ดีมาก เพราะว่าเป็นท่าที่โจมตีศัตรูด้วยความรุนแรงนะครับผม แล้วก็มีโอกาสในการเพิ่ม cooldown ด้วยนะ การเพิ่ม cooldown skill เนี่ย อันนี้ก็คือแบบ reset skill ทำให้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ ถ้าเกิดว่า up skill เต็ม damage เพิ่มขึ้น 30%แล้วก็ cooldown ลดลง1 turn นะครับ และการติดเพิ่ม cooldown เนี่ย คือมันไม่สนเรื่องเกี่ยวกับการติด glancing ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้แบบมี debuff glancing อยู่บนหัวก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม cooldown ของศัตรูได้อยู่นะครับ อันต่อไปนะครับ Rain of Fire นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องนะ แบบเป็น multi hit อะตั้งแต่ 3-5 ฮิตนะครับ ก็ท่านี้เนี่ยสามารถมีโอกาส 25%ในแต่ละ hit ในการนำให้ติด debuff พิษ3 turn ด้วยนะ โอ้โห แบบก็ถือว่าเป็นท่าหนึ่งที่ดีมากนะครับ แล้วก็ใช้กับพวก artifact ที่เป็น multi hit ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ cooldown จะเหลืออยู่3 turn ถ้า up skill เต็มก็ถือว่า cooldown เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะ3 turn นี่ถือว่าเร็วมากนะครับท่าหนึ่งนะครับ Firebolt นะ ก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผม 1 ครั้งนะ แล้วก็ การทำ damage เนี่ยก็จะเพิ่ม ขึ้น 10%ตามจำนวน debuff ที่อยู่บนหัวศัตรูนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เป็นท่าตามที่ยิงตามเข้าไป แล้วก็แบบ base damage ของท่านี้ถือว่าสูงมากทีเดียวนะครับ ผมจำได้ว่าน่าจะสูงที่สุดใน skill ทุกของทั้งหมดในท่าหนึ่งเลยนะครับ Leader Skill นะครับ Attack Power 33%อันนี้ก็ใช้เป็นประโยชน์ได้กับในหลาย ๆ content เลยนะครับอยู่แบบเป็นตัว Universal เลย หลังจากเอาไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม crit rate 15%ซึ่งจะสอดคล้องกับตัว zaiross ในการทำ crit damage ได้ด้วยนะครับ Rune ที่ผมทำนะ ผมก็ทำเป็น Fatal กับ Will นะ ผมใช้ในแบบ Guild War อะไรเงี้ย คืออันนี้เป็นสายแบบเปิดก่อน Universal คือเปิดมาถึงปุ๊บ เปิดก่อนยิงก่อนทำอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น Fatal กับ Will นะ ก็ rune ก็จะประมาณนี้ตัว Artifact นะครับผมก็จะเน้นไปทาง Damage แบบสุดโต่งเลยนะ ก็จะออกมา stat ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันนะ ก็นี่เป็นการใช้งานใน Arena นะครับ zaiross ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอยู่นะตอนนี้นะ ถ้าใช้กับเทียน่ากับแกเลียนอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบ <coughs> มีจูลี่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังพอใช้ได้นะฮะ นี่ก็เดี๋ยวเราใช้จูลี่นะครับ ปุ๊บนี่ปุ๊บ อันนี้โชคดีนะ <laughs> ปกติไม่โชคดีอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ทำกรอแตกนะ แล้วก็ Fiery Blade ตึ้มยิงเข้าไปนะครับ ก็ทำ damage ได้ในปริมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะ แล้วก็นอกจากนี้ยังทำ พวกเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะครับ และผมก็จะมีการใช้เจ้าตัว Fairy King นะครับธาตุน้ำในการที่จะ ยิง skill ตามเข้าไปนะตัดจังหวะอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็ฝั่งศัตรูก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ใช้ประจำกันบ้างก็จะเป็นเทียน่านะครับ ข้อดีของเทียน่าเนี่ยคือมันจะการันตีเรื่องของการลบ buff แล้วก็เพิ่มการเพิ่ม Attack Bar ให้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับปึ๊บ นี่มันก็จะการันตีเพิ่ม Attack Bar ให้ฝั่งเรานะ แล้วเราก็นี่ทำก่อแตกนะครับ แล้วก็พ่นปืนเลยปั้งเข้าไปเห็นไหมฮะ นี่ขนาดที่แบบว่าเอ้ย accuracy เรายังถือว่าไม่สูงมาก ก็ยังมีโอกาสในการทำเกมได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับปึ๊ชนี่ ชึบชึบ อันนี้ทีมฝั่งตรงข้ามก็สามารถจะโต้กลับมาได้นะฮะ แล้วก็ระเบิดตุ้มเลย ปั้ง ระเบิดเวลาปึ๊ช เทียน่าก็ตายไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นแบบลักษณะทีมที่เอาไว้ rush เร็วๆ ประมาณนี้นะ โอ้ยพระเอกมาแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนไอ้เจ้าตัวคาคิซัดตายอีกหรือเปล่านะฮะ แต่อันนี้ก็โอ้เลสด้วย โอ้โอ้โอ้เนี่ย zaiross ก็จะเปราะๆหน่อยนะ อันนี้เป็นสายที่ผมใช้ใน arena นะครับ ก็คือแบบเอ้ยลุกเร็วไปเร็วอะไรอย่างเงี้ย Guild War ก็ใช้อันนี้เป็นตัวทีมลุกนะครับ ก็จะใช้ คู่กับแบบเอ้ยแกเลียนกับเทียนาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันก็ช่วยทำให้ เกมจบค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติว่าศัตรูโต้กลับได้ทีมเราก็จบเร็วเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวที่ดีนะ มันเอาไปลุยได้ในหลาย ๆ คอนเทนต์เลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเพื่อน ๆ ได้มานะ มันเอาไปแบบเล่น PVE ก็สนุก เล่นใน arena ก็มันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นในการลุยหออย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็จะใช้ทั้งหอ hard หอ normal อย่างเงี้ย ผมก็จะใช้ลักษณะที่แบบเอ้ยในบางชั้นเนี่ยที่เราไปเจอกับ monster ที่มันต้องใช้ cooldown เยอะอย่างเช่นตัวอย่างชั้นนี้นะครับ ฝั่งศัตรูเนี่ยมันก็ต้องแบบใช้อะไรนะ cooldown skill ใช่ไหมวีรัตอะไรอย่างเงี้ย เจ้าตัวบีเลต้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ cooldown skill ซึ่งการแบบไอ้ยิงเปิดโป้งเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้แบบไอ้ฝั่งศัตรูเนี่ยใช้ skill ไม่ออกเลยนะครับ นอกจากนี้นะมันยังใช้กับไอ้เจ้าตัวชั้นที่เป็นแบบไอ้เจ้าตัว bomb น้ำอ่ะนะครับเชียร์ชอนใช่ไหมตัวนั้นน่ะก็แบบเอ้ยเวลาที่มันตายแล้วมันจะชุบชีวิตกลับขึ้นมาปึ้งแล้วมันก็แบบมาวางระเบิดเราเงี้ยไอ้ zaiross เนี่ยช่วยชั้นพวกนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้จบเร็วมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูใน RTA กันนะครับใน RTA ตอนแรกผมก็มีไอเดียว่าเอ้ย หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคือแบบว่าเราต้องลุ้นเยอะมากเลยอะ กับทีมตั้งรับที่แบบเฮ้ยบางครั้งลูลูมันก็จะเด้งกลับขึ้นมา บางครั้งมันก็จะเจอคานาวเด้งกลับขึ้นมา หรือเราไม่สามารถลบ buff แบบเราไม่สามารถที่จะแบบ บางครั้งเนี่ยฝั่งศัตรูเนี่ยคือมันมีหลายโอกาสมากที่แบบศัตรูมันสามารถที่จะกลับขึ้นมาแล้วมันใช้ skill ได้หลังจากที่เราลบปีกไปแล้วนะครับแล้วมันก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมหงุดหงิดมากก็คือในซีซั่นนี้คือผมไม่สามารถที่จะเล่นโพไซดอนได้เลยโอคิวานอสเนี่ยผมเล่นยากมากเพราะว่าการที่ผมเล่นดูอิดไฟการที่ผมเล่นเจ้าตัว ดูอิดธาตุแสงปุ๊บเนี่ยฝั่งศัตรูเนี่ย คือเขาก็จะ pick พวกแบบจูโน่พวกอะไรมากันในทันทีถูกไหมครับผมก็เลย โอคิวนอสมันเล่นยากมากๆมันออกได้ยากมากเลยผมก็เลยลองคิดใหม่เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วล่ะนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เลยทดลองนะครับผมเอาเจ้าตัว zaiross เนี่ยมาใส่แทนนะซึ่งตัวนี้มันก็เพิ่ม cooldown skill ได้ด้วยแล้วมันก็แบบเอ้ยมันสามารถทำให้ตัวมันแทงได้แล้วก็ทำการตัดจังหวะเกมศัตรูได้ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเอ้ยมันก็ดูไม่เลวนะก็เป็นไอเดียหนึ่งในการที่แบบจะลองเอาไปสู้กับ meta ในซีซั่นนี้ได้ดูได้ค่อนข้างสนุกทีเดียวแต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เอาไปไต่ rank นะผมเอามาทดลองดูเล่นในห้องซ้อมนะครับก็ซึ่งมันก็ได้ผลที่แบบค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับเป็น EX กับ View นะฮะนี่ครับแล้วก็ ตัว Artifact ก็จะเน้นเป็น Multi Hit เพราะว่า skill 2ของมันเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบ Multi Hit นะครับก็พอช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเล่นเป็นแบบไอ้นี่ก็ได้นะเพิ่มแบบทำเป็น damage แล้วก็เพิ่ม cooldown skill 3นะครับ ผมลองทำ rune มา 2 แบบผมลองทำเป็น EX กับเป็น stun นะครับซึ่งจากที่ลองดูเนี่ย stun มันก็โอเคนะมันก็ใช้ได้เลยนะในการตัดจังหวะทีมศัตรูได้ค่อนข้างดีอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ทำเป็น damage stun อะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในตัว replay กันนะครับว่ามันใช้ประมาณไหนนะซึ่งแบบทีมที่ ผมใช้เนี่ยมันจะ เป็นทีมที่ เป็นทีมที่แบบมันเป็น CC ใช่ไหมมันก็จะมีพวกตัวที่เป็น stripper หรือว่าตัวถอด buff เนี่ย zaiross เนี่ยสามารถออกหลังตัวพวกนี้แล้วก็ทำเกมได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเกมนี้เกมแรกเป็นตัวอย่างในการใช้กับแม็กจ้านะครับ แล้วก็ในการ pick zaiross เนี่ยมันก็ทำให้ทีมศัตรูแบบไอ้งงๆได้เอ้มันจะทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนกันคือการใช้ unit นอก meta มันก็อาจจะมีผลในเรื่องของการ pick ban อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ผมเล่นก่อนนะครับ แล้วก็ลบ buff ทีมศัตรูเลยปึ้งนี่ก็ลบได้ค่อนข้างดีเลย3ตัวนะครับ เนี่ยแต่เห็นไหมฮะว่า อันเนี้ย accuracy ค่อนข้างเยอะมากละ80 กว่านะครับ ก็ยังติด res ได้อยู่นะ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของการเพิ่ม skill ที่ใช้การเพิ่ม cooldown skill อ่ะคือมันจะไม่สนเรื่องเกี่ยวกับการ glancing เลยนะครับ ก็สามารถยิงเข้าไปได้เลยโดยที่แบบต่อให้ zaiross เนี่ยมันมี glancing อยู่บนหัวใช่ไหม มันก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม cooldown skill ของฝั่งศัตรูได้นะครับ ก็สามารถเอาไว้แบบทำเกมรับก็ได้เกมรุกก็ได้ ไม่ต้องสนใจเรื่องเกี่ยวกับการแพ้ธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เปิดมาถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยโดนเพิ่ม cooldown หมดอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบไอ้ทีมเราเกมนั้นอ่ะจะเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ เดนดีนะครับเดี๋ยวลองดูอันนี้บ้าง นี่ผมก็เอา Zera pick มาก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะ หลอกให้เขาเล่น standard pick ของเขาเนี่ยแหละนะครับ นี่แล้วก็มีตัวลบ2ตัวนั่นก็คือนกแก้วไฟกับดูอิดนะครับดูอิดแสงนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ดูอิดแสงก็โดนแบนค่อนข้างบ่อยแล้วล่ะนะครับก็ดึงก่อนปึ๊บนี่ครับดูด attack bar แล้วก็ให้ฝั่งศัตรูเตะมาเลยนะครับ เนี่ยอันนี้โชคดีว่าติด rest หมดนะนี่แล้วก็นี่ครับวางระเบิดปุ้งไม่ติดนะ อันนี้คือวางระเบิดไม่ติดคือกลยุทธ์แรกเราเสร็จไปแล้วเห็นไหมครับผมพ่นไฟไปเลย เพิ่ม cooldown ไปเลย พอเพิ่ม cooldown แล้วอ่ะจะสังเกตได้ว่าฝั่งศัตรูจะเหงาเลยนะครับ เห็นไหมพอออคิโอนอสเนี่ยยิงได้แค่ท่าหนึ่งอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย นะครับแล้วทีมเราก็จะมีโล่อยู่แล้วด้วยประมาณนั้นนะซึ่งแบบมันก็ช่วยทำให้แบบเอ้ยเนี่ยเห็นไหมต่อให้เราแบบพลาด step หนึ่งละ step สองเราก็ยังแบบเอ้ย ทำเกมได้เพราะว่าฝั่งศัตรูก็ใช้ skill ไม่ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ เนี่ยเพิ่งจะกู้กลับมาเนี่ยได้ EX ได้โอกาสในเกมไปแต่แรกแล้วด้วยนะนี่ครับ เนี่ยผมก็เลยคิดว่าไอ้ zaiross มันก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ในการที่แบบเราจะเอาตัวเนี้ย มาลองเล่นแก้ทางพวกทีมแบบพวกตัวฝั่งศัตรูที่ใช้ cooldown skill เยอะๆแล้วก็มันรวมถึงตัว meta ณปัจจุบันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ zaiross นะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ ทั้งในการใช้งานเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ทั้ง ในการปีนหอ PVE PVP แล้วก็ใน RTA เนี่ยผมว่ามันเป็น unit หนึ่งที่มันน่าจะพอช่วยได้เลยล่ะ ในการที่แบบจะเพิ่ม cooldown skill ของทางฝั่งทีมศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้เกมของเราง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของ zaiross นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบเห็นว่าเอ้ย zaiross มันสามารถใช้กับ คอนเทนต์แบบไหนยังไงได้ หรือว่ามีตัวไหนที่แนะนำอีกนะครับในการแก้ meta สามารถใส่ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย